สวัสดีค่ะ วันนี้ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็พามาดูกิจกรรมเกี่ยวกับการปลูกมะนาวในวงบ่อนะคะ พื้นที่ตรงนี้เกือบเกือบหนึ่งไร่นะคะสำหรับการปลูกมะนาวของเรานะคะ ก็เจ็ดสิบกว่าบ่อนะคะ ลักษณะการปลูกเราจะมีการยกร่องยกยก ปลูกใส่ท่อแล้วมีการยกนะคะ ก็ป้องกัน ไม่ให้ระบบรากของต้นไม้ใหญ่นะทิ่มแทงรูระบายน้ำนะคะ ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เราก็เจอปัญหานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็เมื่อวานนะคะให้คุณลุงเขา นำปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ขี้หมูนะคะนำมาใส่บ่อมะนาวนะคะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ลักษณะของต้นมะนาวนะคะ ก็ กิ่งที่เราใช้จะเป็นกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะคะ แล้วก็มีการคัดสรรกิ่งมะนาวก่อนที่เราจะโละมะนาวชุดเก่าออกนะคะ ประมาณห้าปีเราก็จะมีการโละออกนะคะ เพราะว่าคุณภาพแล้วก็ ในส่วนของผลผลิตก็ได้น้อยลงนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะดวงดาวฟาร์มจะมาสอนวิธีการตัดตกแต่งกิ่งมะนาวนะคะ อันนี้เป็นมะนาวที่ปลูกได้ยังไม่ไม่กี่เดือนนี้เองนะคะ ก่อนฝนนะคะ ตรงนี้ก็ ปีหน้านะคะ ปีหน้าก็จะเริ่มให้ผลผลิตนะคะ ตรงนี้ สำหรับบ่อมะนาวตรงนี้ ลักษณะการปลูกมะนาว นะคะ เราจะเน้นการปลูกแบบระบบ อินทรีย์ แล้วก็เราไม่ เน้นในเรื่องของการออกนอกฤดูนะคะ เพราะว่าเราจะให้สินค้าของเรามีเรื่อยๆนะคะ ข้อดีของมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ก็คือลูกดกน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตทั้งปีออกตลอดเลยนะคะ ทนโรคนะคะ แต่ก็เราก็จะต้องมีวิธีการจัดการช่วงเวลาที่เขาออกหมากออกผลนะคะ อย่างเช่นนะช่วงนี้เราปลูกมะนาวนะคะ เราปลูกมะนาวฤดูกาลนี้ ช่วงนี้ที่ลงมะนาวเนี่ย ถ้าต้นไหนมีผลหรือมีดอกเราเด็ดทิ้งเลยไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะให้ เขามีผลผลิต บางท่านเห็นก็เสียดายนะคะ เรายังไม่ต้องให้เขาได้ออกหมาก ออกผลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใบนะคะ ใบลักษณะอย่างนี้นะคะ บางท่านอาจจะเจอนะคะ ก็มีบ้างนะคะ ก็ใบลักษณะนี้นะคะ ถ้าเป็นกิ่งที่ไม่เราไม่ต้องการนะคะ เราตัดเลยตัดตรงนี้นะคะ ตัดทิ้งแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็เผาทิ้งนะคะ อย่านำใบพวกนี้วาง ตรงขอบบ่อนะคะ เพราะอาจจะมีเชื้อติด อยู่ด้วยอาจจะมีเชื้อนะคะ ก็หนึ่งตัดกิ่งตรงนี้ไป เพราะว่ากิ่งตรงนี้ถือว่าเป็นกิ่งไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีการตัดกิ่ง เนี่ยกิ่งประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ กิ่งแบบนี้นะคะ เราจะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูวิธีการตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแสงนะคะ แสงต้องมีการทะลุผ่านนะคะ อย่าให้ ทึบเกินไปนะคะสำหรับบ่อมะนาวสำหรับต้นมะนาวนะคะ ก็หลังจากที่ มีการตัดตกแต่งเสร็จนะคะ รอบต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการดูผลผลผลิตนะซึ่ง น่าจะออกในต้นปีหน้านะคะตรงนี้อันนี้จะเป็นบ่อมะนาวอายุห้าปีแล้วนะคะ ห้าหก ปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังได้ผลผลิตเรื่อยๆนะคะ พวกเธอจะออกผลตลอดเลยนะคะมะนาวแป้นพิจิตรนะคะตรงนี้ลักษณะกิ่งต้นก็จะแก่แล้วนะคะ เนี่ยออกตลอดเลยอันนี้เหลืออยู่ต้นหนึ่งที่เก็บเอาไว้ อ่า เก็บผลผลิตนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้หมดแล้วค่อยโละออกนะคะตรงนี้อันนี้ห้าปีแล้วนะคะก็ยังออกหมากเรื่อยๆนะคะตรงนี้สมบูรณ์มากนะคะ ก็รัศมี ต้นก็ถือว่ากินพื้นที่มากมากเหมือนกันนะคะตรงนี้ ค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะเราก็จะมีการปลูกสลับกับไม้ป่าทั่วไปนะคะก็จะเป็น ผักหวานป่านะคะแล้วก็อันนี้จะปลูกแซมกับ ต้นมะขามป้อมนะคะ ต้นมะขามป้อมบางต้นก็ ออกผลนะคะบางต้นก็ยังไม่ออกสลับต้นที่ยังไม่ออกนะคะเราก็จะไม่ตัดทิ้งนะคะเราก็จะมีการปลูกไม้พืชอย่างอื่นเข้าไปอย่างเช่นอ่าดีปีพริกไทยปลูกเป็นพี่เลี้ยงขึ้นไปนะคะอาศัย ลำต้นในการเกาะนะคะตรงนี้ อันนี้จะเป็นอ่า ต้นผักหวานป่านะคะต้นผักหวานป่าอันนี้เป็นต้นผักหวานป่าที่เกิดจากการเหน็บเม็ดนะคะ ผักหวานป่าที่เกิดจากการเหน็บเม็ดนะคะก็ลักษณะถ้าโตเต็มที่นะคะก็จะมีการขยายพันธุ์โดยรากนะคะโดยพื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกหลายต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยไม่ตายนะคะไม่ตายผักหวานป่า นะคะปลูกหลายต้นค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะระหว่างต้นมะนาว สองบ่อนี้นะคะระยะห่างก็ประมาณกับสี่เมตรนะคะกับสี่เมตร ตรงกลางช่วงระหว่างที่มีการรอผลผลิตจากมะนาวนะคะเราก็จะมีการปลูกพืชอย่างอื่นเข้าไปเช่นมะเขือพวงอย่างเงี้ยค่ะมะเขือพวงเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งนะคะ เนี่ยทนแล้งแล้วก็เก็บผลผลิตขายได้ตลอดนะคะตรงนี้เราก็พยายามใช้พื้นที่ตรงนี้ระหว่างบ่อมะนาวสองบ่อเนี่ยตรงกลางก็คือจะเป็นมะเขือพวงนะคะเนื่องจากว่าเรามีการวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานนะคะ อันนี้ผักหวานป่านะคะผักหวานป่า ก็ โซนนี้จะเป็นผักหวานป่านะคะผักหวานป่าเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ มีแค่จุดจุดนี้จุดเดียวนะก็อีกหลายจุดเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ผักหวานป่าเหมือนกัน นะคะดูลักษณะของใบนะคะ ใบสมบูรณ์มากนะคะ นะคะ ก็พี่เลี้ยงนะคะ บางท่านเอาต้นตะขบก็โอเคค่ะ โตเร็วเหมือนกันนะคะ แต่ว่า รูปแบบการจัดการของดวงดาวฟาร์มนะคะ ก่อนที่จะนำพืชมาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยดวงดาวมองถึงในส่วนของการนำมาใช้ การนำมาต่อยอดนะคะ ส่วนใหญ่ดวงดาวฟาร์มจะใช้ต้นแคนะคะ เนื่องจากว่าเราปลูกแคควบคู่กับต้นผักหวานป่านะคะ ก็ประโยชน์ก็คือแคเนี่ยลักษณะใบเลี้ยงคู่เนี่ยเขาเขาจะเป็นต้นที่ค่อนข้างจะบำรุงดินนะคะ เพราะมีปมไนโตรเจน สังเกตว่าต้นแคเนี่ยจะมีปมไนโตรเจนตรงรากนะคะ ซึ่งเป็นธาตุไนโตรเจนที่พืชต้องการ แล้วก็ต้นแคเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บดอก นะคะ เก็บดอก เก็บยอด แล้วก็เมล็ดนะคะ ถ้าแก่แล้วเราเราสามารถที่จะนำเมล็ดมาเพาะขายเป็นต้นกล้าได้นะคะ นี่คือระบบการจัดการของดวงดาวฟาร์มนะคะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้ พามาดูนะกิจกรรมนะวันนี้ยังไม่ปล่อยไก่นะคะ เนื่องจากว่า รู้สึกยังครึ้มๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้ แดดออกก่อนนะคะ ตรงนี้นี่คือวิธีการจัดการของฟาร์มของเรานะคะ ส่วนมีคำถามถามเข้ามาว่าดวงดาวฟาร์มปลูกมะนาวเยอะขนาดนี้ แล้วมีผลไหมกับการที่ตลาด มะนาวล้นตลาดช่วงที่เด็ด มะนาวแล้วมากองเท ตามพื้นตามอะไรตรงถนน คำตอบคือไม่มีผลค่ะ เนื่องจากว่า ระบบการทำเกษตรของเรานะคะ เราจะมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของ การต่อยอดอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นมะนาวช่วงเยอะหล่น ราคาตกดวงดาวฟาร์มก็จะนำมะนาวที่หล่นนะคะนำมาคั้นนะคะนำมาคั้น แล้วก็ฟรีซแข็งเอาไว้เป็นมะนาวแช่แข็ง ต่อยอดไปถึงรายได้ชุมชนนะคะ ในส่วนของการมีรายได้ตรงนี้นะคะ ก็สำหรับท่านที่เคยติดตามผลงานของดวงดาวฟาร์มนะคะ ทาง Facebook นะคะ ก็จะเห็นในเรื่องของกิจกรรมหลายๆอย่างของดวงดาวฟาร์มนะคะ ส่วนการเลี้ยงสัตว์นะคะ เราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเลี้ยงสัตว์เพื่อ ส่งเสริมให้ กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ของเราเนี่ยลดต้นทุน นะคะในเรื่องของการ ออกมาได้รีแลกซ์มากินหญ้าไก่ของเราจะสุขภาพดีนะคะ ตรงนี้ สำหรับศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะ เปิดรับผู้ที่ต้องการเข้ามาศึกษาดูงานนะคะ แล้วก็เรียนรู้งานและนำไปต่อยอดนะคะ ในกิจกรรมหลายๆอย่างของท่านนะคะ ที่ท่านสนใจนะคะ เรามีทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ สามารถเข้ามาเป็นการส่วนตัวได้นะคะ แต่ว่าต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ สำหรับดวงดาวฟาร์มก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามหลายๆท่านนะคะ ที่ติดตามกิจกรรมของดวงดาวฟาร์มนะคะ ตรงนี้ หรือว่าท่านที่สนใจสามารถ add ไลน์เป็นการส่วนตัวนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ หก เก้า เจ็ด หก หก ดวงดาวฟาร์มพิกัดอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร ขอบคุณค่ะ